สิ้นสุดการรอคอยนะคะสำหรับรุ่นคอถังในตำนานของเรานะคะ วันนี้ใจอ่อนทำให้แล้วค่ะ ซีซีสวยๆ รอดูกันให้จบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนิสาเสื้อสวยกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะ รุ่นคอถังในตำนานของเรานะคะ นี่ไม่ค่อยทำสังเกตไหมคะ ทั้งที่แบบขายดีนะรุ่นนี้ค่ะ คือขายดีเลย เพราะว่าอะไรคอร้านอื่นคอตั้งเขาค้ำคอของนี้วาดคอลงมาเห็นไหมคะ มองจากด้านข้างไม่ค้ำคอเลย แต่ทำไมไม่ทำ เพราะมันเข้าคอยาก มันต้องแบบคว้านคอ คือมันเป็นเรื่องของเทคนิคการเย็บกับการตัด ทำยากช่างไม่ค่อยอยากรับงานนะคะ แต่ว่าขอกันมาหลายท่าน วันนี้จัดให้นะคะ มีสีสีค่ะ ท่านไหนนะคะไม่เคยดูงานของนิสามาก่อน เดี๋ยวนิสาจะใส่เสื้อแต่ละตัวให้ดูค่ะ พร้อมกับขึ้นรูปนิ่งนะคะ ด้านบนนี้จะใส่รหัสรุ่นพร้อมกับชื่อสีไว้ ตรงนี้จะเป็นลายของทางร้านนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเบอร์โทรค่ะ สะดวกช่องทางไหนติดต่อช่องทางนั้นได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ ห้า หก นิสารับสายเองค่ะ อยากได้ข้อมูลด้านในเพิ่มเติม อยากได้รูปเพิ่มเติม ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูรายละเอียดงานกันดีกว่านะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นบุหงาเกาหลีนะคะ เนื้อนุ่ม ปักด้วยไหมเงา นิสาวางลายทุกตัวนะคะ ซ้ายขวาเท่ากันเสมอ ตรงกลางจะวางลายให้มี center มีกึ่งกลาง เพื่อความสวยงาม งานแพง งานห้องเสื้อ งานห้องแบบงานขึ้นห้างอ่ะ เขาจะวางลายทุกตัวนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ดูแพงขึ้น แล้วก็ตัวตัวผ้านะคะ เดี๋ยวให้ดูลายใกล้ๆ จะไม่มีเลื่อมนะคะ ท่านไหนไม่ชอบเลื่อม ดูเป็นตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วผ้านุ่มมาก ตรงนี้นี่ใส่ซับในผ้าตะข่ายไว้ให้ด้วย รับรองว่าไม่ระคายผิว ด้านบนตรงนี้นี่ก็ใส่ผ้าซับในตะข่ายไว้ให้นะคะ ด้านล่างตรงนี้เป็นซับในผ้าคอตตอน เป็นคอตตอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ แขนยาวประมาณข้อศอกค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลย งานจริงคือสวยมาก ไม่ต้องใส่สร้อยไหมเนี่ย กัดเข็มกัดเล็กๆตัวเดียวสวยจบครบปึ้งเลยนะคะ แบบว่าสวยเต็มสิบอะค่ะ แบบนี้เลยค่ะ รายละเอียดงานตามนั้นนะคะ แล้วก็อยากให้ดูด้านในนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนที่นิสาแจ้งไว้ว่าใส่ผ้าตะข่ายไว้ รอยต่อชิ้นบนกับชิ้นล่าง นี่กุนไว้ให้นะคะ แบบนี้ วงแขนกุนไว้ให้ด้วยผ้าตะข่ายนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย วงแขนกุนไว้ให้ ด้านหลังเช่นกันค่ะ รอยต่อระหว่างชิ้นบนและชิ้นล่าง นี่กุนไว้ให้ ซิปนี่ก็กุนไว้ให้ รับรองว่าไม่ระคายผิวนะคะ ตัวนี้ใส่ง่ายใส่สบายแล้วก็ไม่ระคายตัวเลย ท่านไหนขี้รำคาญขี้ร้อนนะคะ คันแพ้ผิวแพ้ง่าย ต้องมารุ่นนี้แล้วค่ะ เพราะว่าซับในทั้งตัวและกุนทั้งตัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสีแรกกันเลยนะคะ สีแรกจะเป็นที่นิสาใส่อยู่นี้นะคะ จะเป็นสีลิ้นจี่นะคะ จะเป็นชมพูแบบผิวลิ้นจี่ค่ะ แบบนั้นเลยค่ะ ผลไม้ลิ้นจี่ หรือว่าบางท่านที่เป็นแบบพี่ๆที่อยู่ภาคอีสานรู้จักบักแงวใช่ไหมคะ ผิวแบบสีแบบผิวบักแงวค่ะ แบบอ่อนๆ ชมพูชมพูเจือแดงนิดๆแบบนั้นเลยนะคะ แต่สีสวยมากเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ ขึ้นรูปนิ่งให้ดูแล้วค่ะ นี่ค่ะ สีสวยมากจริงๆ และแบบสวยมากจริงๆนะคะ ส่วนมากถ้าเจอคอถังหรือคอตั้งแบบนี้ค้ำคอค้ำคางแน่นอน แต่ของนิสารับรองนะคะว่าไม่มีค้ำ และรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบใส่แล้วดูสง่างามมากๆเลยค่ะ สีที่สองของเรานะคะ ก็จะเป็นสีโอโรสแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามละมุนตามากเนี่ย อยากให้เห็นของจริงกันจังเลย ของจริงคือสวยมาก เดี๋ยวขึ้นรูปนิ่งให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ในรูปแบบไหนของจริงสวยแบบนั้นนะคะ อีกครั้งค่ะ เช่นเคยนิพูดเสมอ นิไม่เคยแต่งรูปใดๆนะคะ ก็คือถ่ายรูปแบบไหนก็ส่งให้ลูกค้าดูแบบนั้นเลย ที่ขึ้นหุ่นอยู่นี้ก็คืองานจริงที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ ที่สามของเรานะคะ ก็จะเป็นสีชมพูโบตันแบบนี้นะคะ สีสวยมาก ปกติเราจะทำแต่ชมพูกลีบบัว ชมพูอะไรนะ ชมพูกะปิใช่ไหมคะ ชมพูพันทิพย์ อันนี้เป็นชมพูโบตันนะคะ เป็นเฉดใหม่นะคะ สวยงามมากจริงๆ เดี๋ยวอาจจะมีคำถามว่าสีแรกชมพูลิ้นจี่กับชมพูโบตันต่างกันยังไง เดี๋ยวเทียบให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นชมพูลิ้นจี่นะคะ และที่นิสาใส่จะเป็นชมพูโบตัน สีจะดิบกันนิดนึงนะคะ อันนี้จะอ่อนกว่า แล้วก็อันนี้จะเข้มกว่านะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูรูปนิ่งของสีชมพูโบตันกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ สวยงามสง่ามากๆ นี่เน้นคำว่างามสง่า เพราะว่ารุ่นนี้คือแบบมันต้องแบบทำจำกัดความแบบนี้เท่านั้นจริงๆค่ะ คือของจริงคือสวยมากนะคะ แล้วก็ปกติอะงานลูกไม้เต็มตัวแบบนี้จะ พันห้าร้อย บาทอัพใช่ไหมคะ รอบนี้จัดโปรเหลือแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทอะ ไม่เก็บไม่ได้แล้วนะคะ สีที่สี่ของเรานะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ สีฟ้าสวยๆใสๆเลย ฟ้าแบบไหน ฟ้าคล้ายๆฟ้าวันแม่เลยนะคะ ท่านไหนนะคะ ซื้อเสื้อสำรองไว้ได้นะคะ อีกแค่สามเดือนก็จะวันแม่นะคะ เราได้ใส่ก่อนหน้านั้นด้วย ใส่งานบวชได้ ใส่งานบุญได้นะคะ เนี่ย สวยแบบนี้เลย แล้วเห็นไหมคะว่า เนี่ย นี่อะจริงๆต้องใส่ไซส์ สามสิบหก แต่ว่านี่ใส่ไซส์ สามสิบแปด ยังเป็นทรงเห็นไหมคะ ความ cutting เอย ความ pattern เอย ดีมาก ดีจริงๆค่ะ ดูรูปนิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยอย่างที่เห็นนะคะ แล้วเป็นสีฟ้าที่ละมุนตาละมุนใจมากๆเลยค่ะ ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ ไม่มีนี่คืออวดใครไม่ได้นะ ถ้าหมดรอบนี้แล้วรุ่นคอถังแบบนี้นี่ไม่ได้ทำบ่อยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะ มีทั้งหมดสี่สีตามที่นิสาใส่ให้ดูนะคะ และไซส์มีเหมือนเคยค่ะ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก นะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาเดิม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่จัดโปรพิเศษนะคะ ท่านไหนสั่งซื้อภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ก็คือหมายถึงว่าสิ้นเดือนนี้นะคะ ลดไปให้เลยตัวละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ก็จัดโปรดีๆต้อนรับหน้าฝนกันนะคะ คุณแม่สั่งมาค่ะ โอเคนะคะ ก็ท่านไหนนะคะ ต้องการสีไหนไซส์อะไร ต้องการรูปเพิ่มเติม ติดต่อนิสาได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ ห้า หก ค่ะ แล้วก็ไลน์ตรงนี้นะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ